สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาเฉลยข้อสอบสพทมัธยมต้นรอบที่สอง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ ซึ่งจะเกี่ยวกับเรื่องการให้เหตุผลทางเรขาคณิตนะคะ ซึ่งในข้อนี้จากโจทย์ก็คือว่าจากรูปถ้าขนาดของมุมภายนอกของรูปสามเหลี่ยมที่มีอัตราส่วนเป็น x dash ต่อ y dash ต่อ z dash นะคะ เท่ากับ สี่ ต่อ ห้า ต่อ หก ค่ะ และขนาดของมุมภายในของรูปสามเหลี่ยมมีมีอัตราส่วนเป็น x x ต่อ y ต่อ z เท่ากับ a ต่อ b ต่อ สาม ค่ะ แล้ว b มีค่าเท่ากับเท่าใด เราก็เริ่มจาก เราก็เริ่มจากโจทย์นะคะ ซึ่งโจทย์ให้มาเป็น x dash ต่อ y dash ต่อ z dash นะคะ เป็นค่า สี่ ต่อ ห้า ต่อ หก ค่ะ จะได้ว่า x dash เท่ากับ สี่ เค ค่ะ ซึ่ง k นะคะ เราจะให้เป็นค่าคงตัวค่ะ แล้วก็ y y dash นะคะ จะเท่ากับ ห้า เค ค่ะ และตัวสุดท้ายก็คือ z dash นะคะ จะเท่ากับ หก เค นั่นเอง โอเค ต่อไปจากผลบวกนะคะ ของมุมภายนอก จะเท่ากับ สามร้อยหกสิบ ค่ะ จะได้ว่า ผลบวกของเราก็คือ สี่ เค บวก ห้า เค บวก หก เค นะคะ จะเท่ากับ สามร้อยหกสิบ ดังนั้นพอเราย้ายสมการจะได้ k เป็น ยี่สิบสี่ นั่นเอง ดังนั้นนะคะ x dash ของเราจะเท่ากับ เก้าสิบหก เพราะว่าเอา สี่ มาคูณ ยี่สิบสี่ ก็จะได้ เก้าสิบหก ค่ะ แล้วก็ y dash ของเราจะเอา ห้า มาคูณ ยี่สิบสี่ ก็จะได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ แล้วก็ z dash นะคะ ตัวสุดท้ายก็คือ หก คูณ ยี่สิบสี่ ได้ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ นั่นเอง ต่อไป เราจะหาค่า x นะคะว่า x เราเท่ากับเท่าไหร่ x ก็คือ หนึ่งร้อยแปดสิบ ลบด้วย x dash นะคะ ก็เอา หนึ่งร้อยแปดสิบ มาลบกับ เก้าสิบหก นะคะ ก็คือจะได้เป็น แปดสิบสี่ นั่นเอง ต่อไป y ก็จะเท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ ลบกับ y dash นะคะ ก็คือเอา หนึ่งร้อยแปดสิบ ลบกับ หนึ่งร้อยยี่สิบ ก็คือจะได้เป็น หกสิบ ค่ะ แล้วก็ตัวสุดท้าย z นะคะ ก็คือ หนึ่งร้อยแปดสิบ ลบกับ z dash นะคะ ก็คือจะได้เป็นเอา หนึ่งร้อยแปดสิบ ลบ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ค่ะ ก็คือจะได้เป็น สามสิบหก นั่นเอง ต่อไป เราจะได้ดังนั้นเราจะได้ x ต่อ y ต่อ z นะคะ จะเท่ากับ ก็คือตัวแรก แปดสิบสี่ ก็คือ x นะคะ y ก็คือ หกสิบ แล้วก็ z นะคะ ก็คือ สามสิบหก ค่ะ จากนั้นเราจะตัดนะคะ ให้ได้อย่างต่ำที่สุดก็คือได้เป็น เจ็ด ต่อ ได้เป็น เจ็ด ต่อ ห้า ต่อ สาม ค่ะ ดังนั้น เอ่อ b ของเรานะคะ ก็คือเป็นค่าของ y นะคะ นั่นก็คือ ห้า นั่นเอง ก็ตอบ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ